เราร่วมใจอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งหลายยืนต่อพระพักตร์ของพระองค์เพื่อโมทนาพระคุณพระองค์สำหรับผืนแผ่นดินไทย ที่ทรงประทานให้เป็นที่อยู่อาศัยของข้าพระองค์หลายทุกหมู่เหล่า โมทนาพระคุณพระองค์ที่ทรงประทานพืชพันธุ์ธัญญาหารตามฤดูกาล ทำให้ประเทศชาติทั้งหลายมีโภชนาหารอย่างบริบูรณ์ ทั้งหลายโมทนาพระคุณพระองค์ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือพระองค์ได้ประทานให้ประเทศชาติทั้งหลายมีพระเจ้าแผ่นดิน คือพระมหากษัตริย์ผู้ทรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรม ข้าแต่พระเจ้า โดยพระองค์นั้นข้าพระองค์หลายทั่วประเทศไทยจึงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีพระองค์เป็นศูนย์กลางในการรวมน้ำใจกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์เจ้าทรงประทานพระพรมาเหนือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์เจ้าทรงมีพระสุขภาพปรมัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิ ขอพระบิดาเจ้าได้ทรงประทานพระพรให้แก่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระผู้อุปถัมภ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดทั้งพระวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอพระองค์เจ้าทรงประทานพระพรให้ทุกพระองค์ท่าน มีพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอได้โปรดอำนวยพระพรให้โครงการสืบเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทพระเจ้าหัว ขอพระบิดาเจ้าได้ทรงโปรดให้โครงการ นี้ได้รับการทรงนำและการอวยพระพรจากพระองค์ ขอพระบิดาเจ้าได้ทรงประทานพระพรให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ดูแลโครงการอันสืบเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อจะเจือจานความผาสุกไปสู่มวลชน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์เจ้าทรงให้เขาทุกคนมีความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อจะสนองพระคุณความรักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อปวงชนชาวไทย ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์เจ้าทรงอวยพระพรมาเหนือสถาบันพระมหากษัตริย์ให้สิทธิสถาพรคู่ผืนแผ่นดินไทยตลอดไป ข้าพระองค์กราบทูลต่อพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เชิญนั่ง